ท่านพลตำรวจตรีเสนิตสำราญสำรวจกิจนะครับท่านรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะครับที่ทางนครบาลตรนะครับที่สนับสนุนกิจกรรมของ กรุงเทพมหานครภาคประชาชนนะครับอันนี้ก็ดูแลกันทั้งกรุงเทพเลยทีเดียวนะครับหลังจากที่ดูแลพวกเราแล้วก็ดูแลทั้งกรุงเทพเลยทีเดียวนะครับครับขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับที่สนับสนุนของเรามาครับ แล้วก็ต่อไปนะครับท่านดร.ธัชวินสุรเสกนะครับท่านประธานกตรของบกน.1นะครับแล้วก็ท่านประธานกตรของสถานการพิเศษ ประธานกตรของสนชนะสงครามครับ นี่ครับบอกแล้วว่าเราเป็น เกียรติอย่างยิ่งนะครับกับทั้งผู้ให้และก็ทั้งผู้รับครับขอบคุณครับ ครับขอบคุณ ครับขอบคุณท่านศักดิ์ณรงค์ โรจนรุ่งศรีด้วยนะครับที่ดูแลพวกเราด้วยเสมอมานะครับตำรวจสนชนะสงครามนะครับและดูแลตำรวจอีกหลายๆสนเลยทีเดียวนะครับกับคุณเป็นอย่างสูงยิ่งนะครับ ท่านต่อไปนะครับ คุณสง่าเรืองวัฒนกุล ครับสง่าเรืองวัฒนกุลนะครับ อันนี้บอกจ่ายสองเท่าเลย น่าบอกจ่ายสองเท่า ในนามของเฮียตั๊กนะครับ ท่านต่อไปครับเฮียปิงฮะคุณวิษณุชิรนุรังสีครับ ท่านต่อไปนะครับคุณมงคลธนปิยานนท์ครับเฮียชัยครับผม นี่ที่ดูแลตำรวจได้ดีมาสงครามดีเสมอมาครับไม่พลาดทุกกิจกรรมของสนชนะสงครามนะครับที่เฉลิมธีระเลิศครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับท่านต่อไปครับคุณอโนชัยชัยรับแทนนะครับโอเคครับ ขอบคุณพี่จุ๋มมากพี่จุ๋มที่น่ารักนะครับ ท่านต่อไปนะครับ คุณนิพาโสภาสำลิดนะครับอธิการบดีนะครับสถาบัน วัฒนศิลป์นะครับวันนี้ท่านอธิการมาเองเลยนะครับ และขอบคุณท่านอธิการด้วยนะครับคุณนิพาโสภาสำลิดนะครับ ดูแลตำรวจชนะสงครามนะครับแล้วก็อำนวยความสะดวกนะครับในเรื่องของการทำงานอย่างจริงจังนะครับ จากตาสมอใส่สมอเท่เสมอ พูดถูกหรือเปล่าไม่รู้ นะครับเห็นเตียงครับช่วงต่อไปถ้าก่อนจะเข้าสู่พิธีช่วงเกษียณอายุราชการนะครับ วันนี้เรามีผู้บังคับบัญชาอีกท่านหนึ่งนะครับ ที่เพิ่งจะเดินทางมาถึงนะครับ ท่านในทางเมื่อสักครู่นี้เองนะครับท่านบอกมีภารกิจแต่ท่านก็ตามถึงครับ ท่านพลตำรวจตรีจิรสันต์แก้วเสกขอเสียงปรบมือให้ท่านด้วยนะครับ นี่ท่านเพิ่งเดินทางมาถึงครับ เป็นผู้บังคับบัญชาที่น่ารักของพวกเรานะครับ แล้วก็ดูแลพวกเราเป็นอย่างดี นะครับ ให้คำแนะนำ นะครับ ในการปฏิบัติงานของพวกเราเป็นอย่างดีครับ ท่านไม่เคยทิ้งสน.ชนะสงครามนะครับ